อือหือ อ๋อวันนี้เขาเล่น Fortnite อีกแล้ว เล่นคนเดียวอีกแล้วท่าน เราจะไปลงจนที่เดิมครับ โอ้โห โคตรไกลเลยที่เดิม วันนี้เอา skin ของ Wonder Woman มา โอ้โห ตอนแรก มาเนี่ยกูกดเลย แต่พอเล่นสักพักหนึ่งรู้สึก มันไม่ใช่ Wonder Woman นะ มันตัวอะไรก็ไม่รู้ แถมถือขวานอีกนะ โอ้ เซ็งว่ะ ไหนๆก็ซื้อแล้วลองมาเล่นนั้นหน่อย ชุดสองสวยฝ่านะ ชุดแรก อะไรก็ไม่รู้ เจ็บใจตรงถือขวานนี่แหละ ถ้าถือดาบกับโล่ยังพอรับได้นะ อยู่ลงที่เดิมครับ โอ้โห โคตรไกลเลยนี่ ที่อื่นไม่ชำนาญ ลงที่เก่าดีกว่า ไกลหน่อยแต่ปลอดภัยครับ ของเยอะ เพราะเราปลูกต้นไม้ไว้นั่น ทำไมมันบินเอียงๆกันวะ เออ แต่ก็ไม่ถึงกับขี้เหร่อะ แต่มัน มันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก ไป ลงจุดประจำแล้วครับ หาปืนก่อนเลย ได้แล้วมาลูกซอง ชิวก็เรียกชิวครับ บีเพชรเอาชิวก่อน sniper อีกคนนึงเป็นลูกซองครับ ซองฟ้า ชิวขวดเล็ก มีอะไรไหม ไม่มีแล้วแดกชิวกันครับ ได้ห้าสิบ ขวดเล็กเติมได้ห้าสิบ แต่มันให้ทีละสามขวดเพื่อ เพื่อความไม่ประมาท ทิ้งอาวุธลงเหว เผื่อมีตัวตุยหลัง อาจจะลงมาหลังเรา ทุบหินเช็ค ไม่มีอะไรลงล่าง หรือ ไม่มีเหี้ยอะไรเก็บกระสุน หีบทอง โอ้โห ได้ชิวถังใหญ่ เอส เอ็ม จี ม่วง เอามาก่อน เดี๋ยวข้างหลังใช้แต่ลูกซองเดียว ช่วงแรกๆต้องมีปืนระยะใกล้ระยะไกลก่อน เพื่อความไม่ประมาทครับ เดี๋ยววางตีไว้ที่หลัง ข้างหลังนี่มีหีบ โอ้ มันจะมีเสียงนะ อ่ะ เอาสักหน่อย ดึงดึง เราจะรีบไปที่ปั๊ม กระสุนอะไรก็เก็บแม่งหมดละ เก็บให้หมด เพราะ เก็บไว้เยอะไม่ได้ใช้ดีกว่าใช้แล้วไม่มีครับ ตามสเต็ปทุกอย่าง โอ้โหยังไม่น่าลงเลยรอบนี้ปั๊มเลยก็ดีนะ แต่ดูไปดูมาก็โอเคนะก็ แต่มันไม่ มันน่าจะถูกกว่านี้หน่อยไง มันแพงเกิน ยาง ใส่ยางก่อน เฮ้ย แหมไอ้สัตว์เอ้ย กระสุนเยอะไง ช่วงเวลาเก็บไว้ก่อนฮะมีอะไรเก็บไว้ก่อน แล้วค่อยไป คำนวณที่หลังอุ้ยทองเก็บไม่ได้ละทองเต็ม โอ้โหสองอันเลย ต้องต้องอัปเกรดสักหน่อยละ อัปเกรดลูกซองครับ อัพเป็น ทองไปเลย ทองเยอะอยู่แล้ว ห้องน้ำ มีอีก ไม่ได้อะไรได้กระสุนก็ยังดี หีบ อ่าสเปรย์ เฮ้ยลังกล่องมือ อ่าได้กันชน เวลอัพด้วย อีกอันนึงปลาเล่นแม่งข้างนอกอ่ามีชิวขวดใหญ่ เก็บไว้ก่อน ทุบแม่งหมดกระสุนกระสุนเก็บ เน้นลูกซองแอสซอลไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ด้านบนก่อน เฮ้ย อยู่แถวนี้นี่หว่า เอาไงดีวะไปข้างบนก่อนดีกว่า ไม่ไปแม่งละไปนี้ ของเราโอเคแล้ว สลิงอ่ะสลิงสลิง นี่อะไรยิงอยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวเก็บสลิงก่อน เรียกอะไรเรียกกูเรียกสลิง สลิงโหน เดินวูแมนมาแล้วจ้า นั่นไงเห็นตัวแล้ว กำลังเต้นกันเลย นี่ไงตัวบาวตี้ไอตัวบาวตี้เรียบร้อยอีกตัวไหนวะ อืม เขาให้มายิงกันมาเต้นกัน รถกูอยู่ไหน โอเค เดี๋ยวข้างล่างนี้มีบอร์ดกดบาวตี้ ถ้าจำไม่ผิด ไอหีบนี้ถ้าเกิด เราทุบหรือ ทำให้มันแตกเราจะไม่ได้ เอ็กซ์ พี นะครับ เราต้องเปิดกดเปิดเราจะได้ เอ็กซ์ พี สองร้อย เพราะงั้นพยายามเปิดก็อย่าไปทุบ บาวตี้ โอ้อยู่ใกล้นี่ว่ะอยู่นี่ ไม่ไกล ไอ้เหี้ยรถระวังไหนวะเนี่ย ไป บูเดี๋ยวเก็บทองก่อนเก็บทองไอ้เหี้ยงกไม่ได้ไม่ได้ เก้าบาทสิบบาทเก็บหมด ไปเร็วเร็ว วงบิวด้วย อืม เอ๊ะอะไรแวบๆอีสาวคาราเต้เหรอ มึงไม่เหมาะกับปืนหรอก มึงไม่เหมาะกับปืนหรอกมึงไม่เหมาะกับปืนหรอก ไปเล่นคาราเต้เหมือนเดิมดีกว่าไหม ปืนทองร่วง มันไม่ใช่ตัวบาวตี้นี่หว่าตัวที่ตัว เหมือนใส่ชุดอวกาศที่ไหนวะ มันอยู่แถวนี้แหละ ขับรถวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ มันอยู่แถวนี้แหละกูว่า มันมาทำวงซะใหญ่เลยนะ เอาเอา อยู่บนเขาเหรอวะ โอ้โห มันใช้เกียร์อะไรวะเนี่ยขึ้นเขาเนี่ย อือหือเบรกอยู่เลย อยู่ไหนวะ อืมมีป่าหญ้าก็ไม่มีวงบิวด้วย โมโหอ้าวจะชนไม่ชนไม่โดน ไอสัตว์หมูติดหน้ารถ ได้แปดสิบ ชนหมูตายได้แปดสิบชนหมาป่าได้ร้อยสี่สิบถ้าจำไม่ผิดโอ้โหที่มึงใช้เกียร์อะไรขึ้นวะเนี่ยเขา สุดยอดเลย เหี้ยมันอยู่ไหนวะ อืมอืมอืม เสียงปืนเสียงปืน เฮ้ยเสียงปืนเนี่ยจะดูจุดไม่ทันว่ะ เสียงแว่วๆแถวเนี้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง จุดขึ้นแล้วจุดขึ้นไอ้สัตว์อยู่แถวนี้แหละ นี่นี่ขึ้นนี่ขึ้น นั่นไงใช่หรอ บอกหลายรอบแล้วอย่าหันหลังให้ศัตรู กูบอกทุกคลิป ว่าอย่าหันหลังให้ศัตรูไอ้สัส แม่ง กำลังยิงหมูอยู่ เต้นหน่อย ปกติเราต้องเต้นทุกทุกตัวที่เราฆ่าฮะ บางทีแม่งก็ลืม เขาเรียกว่ากวนตีน อ้าว เลี้ยวสิเฮ้ย จอยหมุนขวาไม่ใช่ไปไอ้เหี้ย เอ้ย ชนหมูอีกเก็บกระสุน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  ผงหวีแล้วเหี้ยน้ำมันก็ใกล้หมด เอาไงวะไอ้เหี้ยมาเตือนเลย ตอนนี้มันมีปั๊มอยู่แวะปั๊มก่อน หนักหน้าไงวะรถ ดีเซลเต็มถังค่ะเติมเองไอ้สัตว์ เติมเองก็ได้วะ นี่ Wonder Woman ต้องมาเติมน้ำมันใช่ไหมเนี่ย เกมนี้ตัวละครเท่แค่ไหนแม่งก็ มาอยู่เกมนี้แม่งกากหมด ไอ้เหี้ย เหมือนเหมือนเหมือนคนแต่งคอสเพลย์แล้วมาอยู่ในเกมเนี้ยไม่ใช่ซูเปอร์แมนไม่ใช่แบ็คแมนไม่ใช่อะไรนั่นแหละ ไป รู้ห้องเช่าไปเลย เอ้ยวาร์ปวาร์ปจะเข้าโอ้โหลอย ไม่ต้องกลัวครับรถ เกมนี้รถ นอกจากยิงเท่านั้นนะถึงจะพัง โอ้โหเจอ จี ที เอ ห้านี่กูปวดหัวหนักเจอเกมนี้หนักเข้าไปใหญ่เลย แม่งแหกกฎฟิสิกส์ทุกอย่าง รถเหี้ยอะไรไต่เขาขนาดนั้นได้ เก็บชิวโคตรใหญ่อะ เริ่มเหลือน้อยแล้วเราจะไม่ต้องการปืนแล้วเดี๋ยว สลิงยังไม่ได้ใช้เลยนะ ใช้จนกว่ารถจะพังอ่ะรถพังก็ใช้ แม่งเริ่มมันแล้วตอนแรกไม่ค่อยชอบ โอ้ยแม่งบีบมาสำนักพิมพ์อีกแล้วโคตรเกลียดเลยเฮ้ย สมบัติ บีบเพียบ โอ้จอดดีกว่า เป็นสองใบ ใบหนึ่งกาก แต่ยังดีได้กระสุนใบสอง เออ อยากได้ปืนพลุอ่ะ เพราะ เริ่มเหลือเหลือน้อยคนเมื่อไหร่นี่ปืนพลุ ต้องมี เอาไว้ยิง ไอ้พวกสร้างเก่ง บ้านหลังนี้มีไหมเนาะ ดูหลังนู้น โอ้โหเหี้ย แม่บางอันนั่นก็ชนไม่ได้นะ หุ่นฮุอยู่ไหนวะ วงก็บีบไปดีกว่า ดูหลังนี้ อ๋อได้ชิวโคตรใจเว้ย เก็บ เดี๋ยวเราไปหลบบ้านหลังนั้นกัน รอวงวงมาไว้ คิดว่ามันน่าอยู่แถวเขาอะแหละ หลบก่อนหลบ ลูกแก้วเฮ้ยเอาดีว่าลูกแก้ว เดี๋ยวดูซ้ายดูขวาให้ดีก่อน สลิงไม่ได้ใช้ละเอาลูกแก้วดีกว่า วงมาแล้ว ใกล้หมดแล้ว เหลือหกคนแล้วเหลือห้าแล้ว เอาแล้วแล้ว ผมจะเล่นแบบนี้นะถ้ามีจุดแดงขึ้นตรงไหนผมจะไป มันมีในนี้สองตัวฟาด มึงไม่ออกไม่ให้กูยิงกูขับรถชนแหลกอะ กูเห็นอยู่สองตัวเมื่อกี้แวบ ชนแม่งให้หมด ชน ชน เดี๋ยวชนกันหมดเดี๋ยวมันก็ออกเองอะ โอ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้ยโอ้ควันออกแล้ว รถ หม้อน้ำแตก โอ้โหเหี้ยหนักหน้าจริงรถคันนี้ ยังไงวันเดอร์วูแมนสักอย่างครับพลังมหาศาลครับ โอ้โหไอ้เหี้ยติดอีก เห็นมันยิงกันสองคนเมื่อกี้ มันไม่ได้มีคนเดียวนะเนี่ย เราจะออกจากรถเมื่อเรารู้ตำแหน่งศัตรู โอ้ติดอะไรวะ โอ้เจอแล้ว เบบี สร้างเหรอกูรู้ไตกูกระโดดข้าม อยู่ไหน อืมเรียบร้อย ตัวนึงเห็นแล้วแวบกุ๊กไก่ นั่นไงอยู่ไหนวะนี่นี่อยู่นี่ เฮ้ยมีคนช่วยยิงเว้ย มึงไม่รอดกู มึงไม่รอดมึงไม่รอด เดี๋ยวหลบมือ sniper ก่อน แม่งมือ sniper โอ้โดนยิงโดนยิงโอ้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วระเบิด ลบ เอาไอ้เหี้ยติด หลบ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 หลังนะหลบได้ไหม นั่นยิงมายิงมายิงมา กูเห็นอยู่นะจุดดำๆบนเขาไอ้สัตว์ แสดงกระสุนมันน้อยไม่กล้ายิงต้นไม้พัง นี่ คิดถูกที่เอามา Wonder Woman มาแล้วจ้า เอ๊ะใครสร้างอะไรไว้ตรงนั้น ล่าไปดูหน่อยสิ จ๊ะเอ๋ทำอะไรอยู่ เห็นนะ มันยังไม่รู้ตัว มันยังไม่รู้ตัว ลูกซองอัดตูดลูกซองอัดตูด มองให้รอบด้านเล่นเกมเนี่ย มันเล็ง sniper อยู่ไงมันเลยไม่เห็นคนข้างหลัง ไปหลบข้างล่างดีกว่าเฮ้ยไม่ไป หลบในนั้นดีกว่า ดูแล้ววงมันจะบีบเข้าไปข้างในแล้ว เอ้า โอเค หลบอยู่เนี่ยแหละรอจนกว่าวงจะบีบ เหลืออีกสามตัวเอง เหลือ เหลือสองรวมเราเป็นเป็นสามเฮ้ยดาบดาบแล้วเซเบอร์ดีกว่า เฮ้ยเอาหน่อยเผื่อได้ใช้ reload โอเค reload หมดแล้ว เสียดายไม่มีปืนพลุอ่ะไอ้เหี้ย ต้องชนะต้องชนะ หลบนี่ก่อน คิดว่าแม่งนั่งอยู่หน้าอยู่ฝั่งนู้นแน่ๆเฮ้ยปืนทอง เอาดิไม่เอาอะ เอาก็ได้วะไอ้เหี้ย เอาติดไว้อย่างนั้นอะ มันไม่มีอะไรให้เอาแล้วไงหมดแล้ว ลูกซองทองปืนทองดาบ lightsaber โอเค ขาดแต่ปืนพลุนี่แหละถ้ามีปืนพลุก็จะเอาปืนไอ้แอสซาวออก กระสุนกระสุนเต็มหมดแล้วไอ้เหี้ย เนี่ยว่าเดี๋ยวมันต้องมาแถวนี้แหละ นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วตัวหนึ่ง เด้ง ใหญ่สไปเดอร์แมนมาที่ตึก เดี๋ยวรอมันเผลอก่อน มันกระโดดเป็นลิงนะไอ้สัตว์ ยิงแม่งยิงแม่งยิง โอ้โหไม่โดนเลย ยิง กระสุนกูเยอะ กระสุนกูมีเป็นร้อย อืมอืมโอ้สามสิบสามสิบหกสิบ ขอหมดแล้วมั้ง มันสร้างหนีใครวะ แสดงว่าต้องอยู่ตรงนั้นสองตัวแหละ ดูดีก่อน นั่นไงอีกตัวหนึ่งไอ้สัตว์อยู่ตรงนั้นสองตัวอย่างเงี้ย ยิง ตอดเป็นตอดไปทีละหน่อยทีละหน่อย เดี๋ยวไปคิดมันจะได้เหลือน้อยเราของเต็ม ชิวเต็มเลือดเต็ม ไปไล่สัตว์วงบีบ กระโดดลง ว้าบหลบอยู่ใต้นั่นแหละ มันอยู่กันข้างบนเราหลบข้างใต้ก่อน หลบแถวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ว่าจะเอาไง เพราะวงมันเหลือเล็กลงแล้ว ถ้ามันไม่มี ของเติมพลังก็เสร็จกู กูมีทั้งสเปรย์ทั้ง ชิล สามขวดใหญ่ มึงเสร็จกู ไม่ขึ้นดีกว่าอยู่ข้างล่างเลยแหละ มันต้องบวกกันอยู่ข้างบน เสียงปืนได้ยินเสียงปืนอยู่ เติมไว้ให้เต็ม อย่าเหนียวอย่าเหนียว ของมีให้ใช้ใช้ให้เต็ม เสียงมันเดินอยู่ข้างบนน่ะ หูฟังเราไม่ดีด้วยแม่ง แต่รู้ว่ามันอยู่ข้างบนน่ะ หลบไปก่อน เดี๋ยวเผื่อแม่งลงมาข้างล่าง ลงมาสิวะ เสียงเดินกุกกักกุกกักอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยต่างคนต่างหาไม่เจอไหมว่า อืม เราไม่กลัวแล้วเราเลือดเต็มเกาะเต็ม ของก็ของทองด้วย มันจะเสียเวลาสร้างกันทำไมก็ไม่รู้นะ เจอหน้ายิงอัดกันก็จบแล้วไอ้เหี้ย กูไปไล่สัตว์วงบีบแล้ว ดาวแล้วเซเบอร์ เฮ้ยเฮ้ย ไอสัตว์เอ้ยล่วง ไหนวะ ไอสัตว์วิ่งหลบข้างตึกกัน ไอสัตว์มันเห็นอยู่แวบ นี่นี่ไอ้เหี้ยตกใจหมดยิง ยิง ไอสัตว์ไอ้เกมยิงสร้างเหี้ยอะไรวะไม่ใช่ Minecraft นะ มึงเล่น Minecraft หรือไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงมันล่วงมาล่วงมาแล้วล่วงมาแล้ว เอ้ย โอ้โหมันปาระเบิดนั่น ไม่มีผลกับกูหรอกไอสัตว์ของกูเต็ม ของกูเต็ม มึงอยู่ไหน ปังเรียบร้อยครับ เย้ที่หนึ่งเฮลเย่ เฮลเย่ เฮลเย่เฮลเย่ ไปก่อนที่หนึ่งได้ที่หนึ่งแล้วสบายใจแล้ว